ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้า ที อย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
สมเด็จพระมหาวีรวงศ์ พิมพ์ ธัมมธโร สมเด็จพระราชาคณะฝ่ายธรรมยุตนิกาย อดีตเจ้าวาดวัดพระศรีมหาธาตุวรมหาวิหาร เคยดำรงตำแหน่งสำคัญในคณะสงฆ์ เช่น ผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราช สังฆมนตรี รองประธานสังฆสภา กรรมการมหาเถรสมาคม เป็นต้น ท่านมีนามเดิมว่า พิมพ์ แสนทวีสุข เกิดเมื่อวันเสาร์ที่หนึ่ง พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบ ที่บ้านสว่าง ตำบลสว่าง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี บิดามารดาชื่อ นายทองและนางนวล แสนทวีสุข บรรพชาเมื่ออายุ สิบเจ็ด ปี บรรพชาที่วัดสุปันนาราม มีสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ อ้วน ครั้นดำรงตำแหน่งสมณศักดิ์ที่พระราชมุนีเป็นพระอุปัชฌาย์ พระศาสนดีลกเสนเป็นพระบรรพชาจารย์ วันที่ สิบเก้า เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบ อายุ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ เข้าพิธีอุปสมบท ณ พัทธสีมา ที่อุทกกุปเขตสีมา ในลำน้ำแม่มูล ที่ท่าบ้านโพตาก อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี มีสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ อ้วน ติสโร เป็นพระอุปัชฌาย์ และพระศาสนดีลก เป็นพระกรรมวาจาจารย์ ได้รับฉายาว่า ธรรมทโร ศึกษาพระปริยัติธรรม สอบได้สำเร็จภูมิเปรียญธรรมหกประโยค สำนักเรียนวัดบวรนิเวศวิหาร ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าให้เป็นพระราชาคณะชั้นสามัญถึงชั้นสมเด็จพระราชาคณะเป็นลำดับ รับภาระธุระในพระพุทธศาสนา ประกอบศาสนกิจเพื่อเป็นหิตานุหิตประโยชน์แก่พุทธจักรและอาณาจักรเป็นอเนกอนันต์ ลำดับงานปกครองคณะสงฆ์ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า เป็นสังฆมนตรีสมัยที่หนึ่ง มีสมเด็จพระวรรณรัตน์ปดเป็นสังฆนายก ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด เป็นสังฆมนตรีสมัยที่สอง ซึ่งมีสมเด็จพระวรรณรัตน์ปดเป็นสังฆนายก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย เป็นเจ้าอาวาสวัดพระศรีมหาธาตุบางเขน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม เป็นรองประธานสังฆสภา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยแปด เป็นกรรมการมหาเถรสมาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ เป็นเจ้าคณะภาค เก้าถึงสิบ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสี่ เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ สมเด็จพระสังฆราชแทน สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชจวน ซึ่งสิ้นพระชนม์ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบหก เป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่สมเด็จพระสังฆราชแทน สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณ สมเด็จพระสังฆราชปุ่น ซึ่งทรงประชวร ท่านนั้นได้แต่งตำรับตำราเกี่ยวกับวิชาและศีลธรรม เช่น สากลศาสนา ปัณณกเทศนา วิธีมงคลยอดชีวิต โลกานุสานี บทสร้างนิสัย และเรื่องอื่นอีก พิมพ์แจกจ่าย และอ่านทางวิทยุกระจายเสียง เพื่อให้ประชาชนได้อ่านและฟัง ท่านได้มรณภาพอย่างสงบ เมื่อวันที่ สามสิบ พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด สิริอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี พรรษา ห้าสิบเจ็ด
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่